นี่เราจะมาปั้นโมเดล เจ็ด บาปนะครับนั่นก็คือตัว เอ็กคานอ จากนานาสโนไทไซมีของสะสมแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ครบตัวนี่ครับเดี๋ยวเราจะปั้น เอ็กคานอ มาตั้งไว้ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวไปหาที่ปริ้นกันเลยดีกว่า และที่ปริ้นที่เราใช้นั่นก็คือตั้งใจ Paint Studio ที่เก่าที่เดิมเลยครับ ที่เราทำกับคลิปโกโจที่แล้ว ได้แบบมาเสร็จนะครับผมนี่เข้าเครื่องปริ้นนะครับนี่วาง support แล้วก็ปริ้นออกมาแล้วครับผมแล้วก็ได้ฐานมานะครับผมแล้วก็ตัวนะครับแล้วก็มีอาวุธนะครับผมทุกอย่างมาแล้วแล้วก็รอมันแห้งขัดทุกอย่างแล้วก็มาพ่นสีนะครับผมนี่เริ่มจากอาวุธก่อนเลยแล้วก็ขานะครับผมพ่นรองพื้นไปแล้วก็มาลงสีนะครับพี่เขาจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะครับผมว่าลงสีประมาณไหนแล้วเราก็ทำตามเองนะครับมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเลยว่าไอ้ยิ่งลงสีทองตัวอาวุธนี่นะครับบอกเลยว่ามันยากมากๆเพราะว่าผมไม่รู้ว่าโค้ดสีทองมันต้องใช้สีอะไรต้องให้พี่เขามาพ่นสีทองด้วยนะครับอ่ะแล้วต่อไปเราก็ไปพ่นพื้นได้บัตรพื้นนะครับผมแล้วทั้งหมดนี้ก็เสร็จออกมานะครับเรียบร้อยชิ้นส่วนเอ็กคานอนะครับผมที่เหลือเราก็เอามาประกอบกันเท่านั้นเองนะครับผมเราก็เริ่มจากฐานกันก่อนเลย บริเวณช่วงขานะครับผมปุ๊บที่ประกอบรวมกันแล้วเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วก็ตัวหลังนะครับอันนี้คือผมแปะลาย decal ไว้นะครับถ้า paint คือแย่แน่ๆแล้วผมทำเสียไปหลายอันด้วย ก็คือหน้าของเอ็กคานอส่วนตาผมก็ใช้ decal แปะนะครับทุกอย่างมาประกอบรวมกันขาเสียบลงไปที่พื้นนะครับผมต่อไปก็เป็นตัวนะครับแล้วก็แขนทั้งสองข้างเริ่มจากแขนที่ถืออาวุธกันก่อนเลยก็อีกข้างหนึ่งครับว่ากำหมัดนะครับผมเสียบเข้าไปนะครับอ่ะเราเราต้องยกขึ้นมาก่อนครับเอาเสียบให้มันแน่นขึ้นอ่ะเรียบร้อยแล้วครับต่อไปก็จะเป็นส่วนของอาวุธนะครับผมเอามาพาดไหล่ไว้แบบนี้เลยเสียบเข้าไปให้แน่นปุ๊บแล้วก็เริ่มจากหัวครับเสียบหัวลงไปเสร็จแล้วเรียบร้อย เอ็กซ์คานอของเราที่ปลุกปั้นออกมาเองโอ้โหลงสีเป็นยังไงล่ะเคลือบเงาวับเลยนะครับผมพื้นก็ลายบาดนะครับผมแต่ว่าผมถูแรงมาหน่อยตรงนี้ลายกางเกงหายไปเลยอ่ะจะเป็นตะข่ายตะข่ายตรงรอบกางเกงแต่ตรงนี้นะครับตรงผิวนะผมก็ยังขัดไม่เนียนนะครับแล้วก็แบบว่ารูตรงนี้ก็ยังปิดไว้สนิทนะครับผมแล้วก็รอยตรงด้านหลัง จริงๆมันขัดให้เนียนกว่านี้ได้นะครับผมดูเดยังมีรู support อยู่เลยนะครับแล้วตรงส่วนของอาวุธนี่ผมชอบที่สุดแล้วนี่ดูดูใบหน้านะครับผมเออเนี่ยทำออกมาก็ได้ประมาณนี้แหละ มันทำได้คมกว่านี้นะใกล้ๆแล้วก็ยังเห็นความขรุขระอยู่นะครับเดี๋ยวเราเอาตัวนี้เข้าไปตั้งในตู้กันเลยดีกว่าครับเป็นไงครับผมนี่พอเอามาตั้งรวมกันแล้วดูรวมๆแก๊งแบบนี้แล้วโคตรจะสวยเลยนะครับผมนี่ขาดแค่ตัวเดียวเองแค่ไดแอนนะครับตั้งรวมกันแล้วมันเท่ชิบหายใกล้จะครบเจ็ดบาทแล้วเว้ยแล้วตัวต่อไปแล้วรอ